ฉากตำนานจบแล้วหรือผู้เล่นเทรดคริปโตที่มีชื่อเสียงกำลังตกใจ หลังจากที่ตลาดไม่เป็นใจและทำให้เขาสูญเสียเงินเกือบ สามร้อย ล้านบาท เจ้ามือวินเรทที่เคยไม่เคยพ่ายแพ้นี้ได้เปิดตัว long ใน Bitcoin Ethereum และ Solana แต่ผลลัพธ์กลับมาแย่มากตามที่ให้เพื่อได้รายงานการเปิดตัวนี้กำลังทำให้เขาสูญเสียเงินอย่างมากจำนวนกว่า เก้าจุดห้า ดอลลาร์ล้านดอลลาร์ และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งขึ้นก็คือการขาดทุนจาก Solana ที่สูงถึง เจ็ดจุดห้า ดอลลาร์ล้าน ในตอนเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมตลาดคริปโตมีการฟื้นตัวเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะชดเชยความสูญเสียที่เกิดขึ้น ซึ่งในขณะที่สถานะของ Bitcoin และ Ethereum ยังคงเป็นบวก ทำให้เจ้ามือรายนี้ยังคงมีส่วนผสมที่เหลืออยู่ในตลาด แต่สถานะของ Solana กลับติดลบเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้องดึงเงินจาก margin เพื่อหักลบ แต่นี่ยังไม่จบตลาดกำลังคาดการณ์ว่าจะมีการขาดทุนอย่างหนัก ในอนาคตใกล้ๆนี้ หากราคาต่อไปยังไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาได้จะเป็นการปิดฉากตำนานของเจ้ามือวินเรทที่มีชื่อเสียงนี้อย่างสมบูรณ์ ทั้งในกรณีที่ถูกบังคับให้ล้างพอร์ตหรือแม้แต่ตัดสินใจปิด position ด้วยตัวเอง คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถัดไปกับเจ้ามือวินเรทที่มีชื่อเสียงนี้ ความคิดเห็นของคุณอาจมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดจงแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกระแสความคิดเห็นในตลาดคริปโตที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนี้